ไม่มันโชคดีของใครของมันเอาดูดิ ใครนะใครนะ ยืนยืนยืน แม่โยนแล้วก็บอกดิว่าเราเห็นว่าเขาพลังเยอะใช้ใหญ่ ไอ้ลินมาที่บ้านเลยอะไรแม่ อารมณ์ดิ ใครมา มาเลย ไม่ต้องหลบมาเลย พี่หมวยให้น้องไปเลย
ให้น้องโยนเลย
ใกล้ๆได้
ไม่เอานี่แหละโยนมาก็ได้ มีสามารถให้น้องไปเลย
ได้ใช่ไหมอันนี้ไม่ช่วยอ่ะ
ไม่ช่วยไปแดก ให้น้องโยนเลยนั่งแล้วโยนเอาเลย
นี่โยนมาข้างหน้านี่
ไว้ถนัดโยน
ไม่มารอแล้ว
โยนเลยนะ
ใครอยากได้
ทีมงานได้สองคนเลย โยนให้สตาฟหมดทั้งสองคนเลย
โยนมาข้างหน้านี่
เฟิร์นนั่งลง
หนึ่งสองสาม
ได้นะ
สาวสาวหนองมน ถามว่าคนใช่ไหมเนี่ย
เฟิร์น แหมตอนจะกลับว่ะ
คึกไว้คึกไว้เออคึกไว้
ไปบ้านไปแรงกันหมดอ่ะร้อยคนอ่ะไบเด่นมากเลยนะตอนร้อยคนอ่ะที่ออกมาจริงมันจะต้องมองไม่เห็นนะตรงนี้ว่าไบ ตลอดเวลา
ไม่ไม่นิ่งเลย
เออ ตอนที่ออกมาตอนสุดท้ายไง หาง่ายมากเลย
เรียกอะไรก็ไม่รู้
พอแล้วขี้เกียจแล้วเยอะแล้ว บ้านนอนแล้ว
จ้า
ง่วงแล้ว
เอาเก้าอี้ใคร
ลงคลิปสิบวันเออ ลงคลิปสิบวันจะหมดไหมนี่ โอ้ อัพเอสดีด้วยนะไม่ใช่ธรรมดาดิ
ใช้แรงนี้ตลอด ไม่เคยจะถือกล้องเองนะ
เก
กล้าม้เนตขึ้นละไป เออ
อะไรนะ
ไม่เคยจะถือกล้องเองเลย
กล้ามพี่เนทขึ้นแล้วพี่เนทเอ้ย แบ่งให้พี่ไบร์ทถือบ้าง
เออไม่ยอมถือเลยอ่ะ
ต้องแชร์ต้องแชร์
เลย
นี่ถือตลอดนะ
เอออ่ะมันใจศิลปินมากเลย
วันหนึ่งแรงเยอะต้องต้องต้องให้มัน
เลย
balance
โอ้โห คนแบบเมา
ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมวันนี้
ครับผมเขากลับบ้านกันหมดแล้วครับผม
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
ลงคลิปสิบวันจะหมดไหมนี่ หนุ่มโป๊หล่อเฟี้ยว มีเนทคนเดียว
คนเดียว
รูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
สองคนเก้าอี้หักเลย